突然の山崩れで水力発電所が破壊された。
สวัสดีครับ วันนี้จะมาเล่นเกม Ultraman เก่า
しかしそれは。
อีกแล้ว เสียงนี่ไม่ต้องสนใจหรอกครับมัน
第三火力発電所の警護に当たった科特隊の前にネロンガが姿を現した。
วายะ โอ้โห ดูหน่วยวิทยาแม่งวิ่งมา ไม่กลัวเลยเว้ย แปลงร่าง แชท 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 ตัวนี้มันในหนังตายไงวะ ปึ๊บ ทำไมเขาไม่สนนะครับทำงาน ทำลายโรงงานแม่ง เฮ้ยอะไรอะ Ultraman โดนกัดหัว เอามีเวียง Ultraman อ๋อเกมนี้ยังมีส่วนเสียอยู่นี่นะทำไม Ultraman มันเดินทะลุ มันเดินทะลุเลยเนี่ย เดินทะลุซากหักปากทางเลย เอาวิน ขอให้ได้เยอะๆแล้วกันตอนนี้ สัก7 7ละ8 9 10 11 12เฮ้ยมือ13แล้วตอนนี้มือของผมนี่ ไม่ไหวแล้ว เฮ้ยอยู่ไกลไปมันจะยิงลำแสงไปเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย สายฟ้า นี่ ตายเปล่า เฮ้ย อ๋อ ตายเว้ย What the งั้นตอนนี้ก็ขอจบการนำเสนอคลิปเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ